มีใครเคยสงสัยเหมือนกันไหมคะว่าทำไมปรากถึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่น่าเที่ยวมากๆอีกเมืองหนึ่งของยุโรป แล้วมาปรากเนี่ยมาดูอะไรกันที่ปรากมีอะไร
ตรอกนี้น่ารักมากตรอกเล็กๆ หันไปดูก่อน
ต้องดูอย่างนี้เลยเนาะ
ต้องดู ต้องดูมุมนี้ต้องยืนตรงนี้
โอ้ยจริง
เก็ต
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันเข้าไปเป็นโบสถ์เลยนะ
สวยมาก
สวยมาก
จุดไฮไลท์ของปรากที่สำคัญสำคัญและห้ามพลาดเลยมีอยู่ สาม แห่งค่ะ ก็คือหอนาฬิกาดาราศาสตร์ สะพานชาร์ลส์ แล้วก็บริเวณปราสาทปราก แต่นี่ก็เป็นแค่ สาม จุดไฮไลท์ของปรากเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเอาเข้าจริงอะปรากเขามีเสน่ห์ทุกตรอกซอกซอยเลยค่ะ สวยทั้งกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืน
Amazing.
ของจริงเป็นยังไง เราไปดูกันต่อค่ะ
มันดูเป็นตรอกเล็กๆอ่ะแล้วมันดูแบบพอเป็นพอเป็นตรอกเล็ก ๆ แล้วมองเห็นเป็นโบสถ์อะมันจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ยมันต้องไป ข้างหน้าที่เราเห็นอันนี้เป็นโบสถ์เซนต์นิโคลัสนะคะ เซนต์นิโคลัสก็คือซานตาคลอสนั่นเอง
จริงเหรอ นี่คือโบสถ์ของซานตาคลอสเหรอ
ไม่ใช่ แต่หมายถึงว่าเซนต์นิโคลัสตามความเชื่อของคนเยอรมันก็คือซานตาคลอส แต่โบสถ์เซนต์นิโคลัสที่ปรากอันนี้เรา เราก็ไม่มั่นใจว่าหมายว่าเขาจะหมายถึงซานตาคลอสไหมนะคะ มันแบบต่อให้ฝนตกมันก็มีอะไร
มันแบบอู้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 
มันดูแบบมีหลืบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
เดินออกมาจากตรอกเล็กๆใช่ไหม
ใช่ เป็น handmade อ่ะ อุ้ยน่ากลัว
อ้าว
นั่นน่ะ
อย่างนี้ก็น่ากลัวไหม
นี่ก็
Hello.
<laughs> เงี้ย